สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาบอกสูตรดีท็อกอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่แม่ค้าได้ขายอยู่ ตัวนี้เป็นไฟเบอร์แบบเจลลี่นะคะ วันก่อนกินแบบน้ำชงนะคะ เป็นแบบตัวชง วันนี้กินไฟเบอร์เจลลี่ รสชาติแอปเปิลนะคะ ก่อนนอนนะคะ แล้วก็ อร่อยมากค่ะ เห็นไหม ตัวนี้เป็นเหมือนกันกับตัวน้ำชงนะคะ ที่แม่ค้าขายนะคะ จะเหมือนกัน แต่ว่าสะดวกในการพกพานะคะ เผื่อมื้อไหนที่เราออกจากบ้านไป แล้วเรามีตัวนี้ติดกระเป๋านะคะ เราไปนอนค้างบ้านเพื่อน หรือเราไปต่างจังหวัด เราสามารถไม่ต้องหาแก้วหาน้ำนะคะ กินได้เลยตัวนี้ อร่อย ฟินมากค่ะ เห็นไหมคะ แอปเปิ้ล หอมด้วย สะดวกด้วยนะคะ แกะกินแบบนี้ได้เลยทุกคน ตอนนี้ขายดีมากนะคะ แม่ค้าจัดโปรโมชั่นอยู่ตอนนี้นะคะ 1 แถม 1 นะคะ กล่องหนึ่ง 590 ได้ถึง 2 กล่องเลยนะคะตอนนี้
แม่ขอกินหน่อย กินเยลลี่หน่อย
กินไม่ได้ลูก เปรี้ยวเนี่ย
กินแค่นี้เดียว
นิดเดียวก็ไม่ได้ ท้องเสีย
เราขอ
ดมได้อย่างเดียวเห็นไหม หอมไหม
ปลาจูไปโตแต่จูเดียเป็นกินไปแล้วอ่ะ
<chuckles>
ไหน
อร่อย ขอบอกพุงยุบในชั่วข้ามคืน
แต่จูอาก็ เขาบอกอาว่าเด็กกินไม่ได้นะ
<chuckles> รีวิวให้แม่ด้วยว่าเด็กกินไม่ได้ โอเค บ๊ายบายค่ะ ใครสนใจนะคะ
บ๊ายบาย
อย่าลืมนะคะ
บ๊ายบา ย
กล่องหนึ่ง 590 ซื้อ 1 แถม 1 ได้ถึง 10 ซอง 2 กล่องนะคะ 10 ซองกินได้ 10 วัน ไปก่อนค่ะ ใครสนใจอย่าลืมนะคะ ทักหาแม่ค้าได้ค่ะ